มาแล้วมือถือ 1 ปีกับการผ่อน
กว่าจะผ่าน 75%
โอ้โห
อันนี้
ผ่อนมือถือนะคะ นี่หูฟังมา
หัว
ชาร์จ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ เอาไปขายนะคะนี่
ขายได้เลย
ว้าวที่ใส่แป้ง
ห้อย หวี เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ผ่อนมือถือนะคะ ผ่อนมือถือ น่ารักอ่ะ
โอ้เคส
จ้า 3 อัน 1 ปีเต็มกับการผ่อน ได้เคส 5 อัน
ค่ะ กระเป๋าน่ารักมากอ่ะ กล่องสบู่ เย้ อันนี้ฟิล์ม มีฟิล์มด้วยนะ กระปุกน้ำ น่ารักว่ะ กระจก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กล่องอ่ะ กล่อง เฮ้ย อันนี้ก็กล่อง
<laughs> ตื่นเต้น โทรศัพท์ช่างมันก่อน สมุด
หมด โว้ มาแล้วนี่อีกอัน
อันหนึ่ง กระจก
อันนี้มือถือค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ